เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เปิดไฟซะ ใครฟะนั่นน่ะ ฉันจะแบกนายไป อย่าส่งเสียงล่ะ เอ๊ะ เออ เฮ้ย ที่นี่ที่ไหนกันวะเนี่ย โอ้ย จริงสิ ฉันสลบไปเพราะแผลนี่นี่หว่า ปฐมพยาบาลให้แล้ว เอ๊ะ นั่น บาจิคุงงั้นเหรอ ไม่ใช่ คาสึโทระเหรอ นั้นผ่านไป 12 ปีก็พ้นโทษออกมาแล้วเหรอ ไม่เจอกันนานนะครับ เอื้อ คาสึโทระคุงอะฮะเกือ คราวก่อนฉันเจอไอ้พวกเตะต่อยผู้หญิงบนถนนแบบนี้ พอฉันเข้าไปห้าม พวกมันบอกว่าเป็นสมาชิกแก๊งโตมัน ตอนมาโตมันของพวกแกกลายเป็นแก๊งรังแกผู้หญิงตั้งแต่เมื่อไหร่ อย่างแกจะเป็นยังไงก็ช่าง แต่เจ้านั่น ฉันอยากช่วย จิฟุยุ หืม เออ แก ไม่เจอกันนานเลยนะครับ คาสึโตระคุง ขึ้นรถไหมครับ ตอนนี้โตมันเสื่อมโทรมมาก กลายเป็นแก๊งอาชญากรทำได้ทุกอย่าง จนตำรวจก็ยังไม่กล้ายุ่งด้วย พวกเราเอาโตมันเมื่อสมัยนู้นกลับคืนมากันเถอะครับ เจ้านั่นสู้อยู่คนเดียวมาตลอด แต่แกกลับทำมัวทำอะไรอยู่ฮะ งั้นเหรอ ฉันในยุคนี้เหลวไหลชะมัดเลย จิฟุยุพึ่งพาไม่ได้เลยสินะ โตมันเติบโตขึ้นผิดทางซะแล้วสิ แต่พวกแกกลับยอมให้คิสกิจูงจมูกนี่นะ ดราเก้นที่พึ่งได้เพียงคนเดียวก็กลายเป็นนักโทษประหารซะได้ ส่วนไมกี้อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ นี่ทาเคมิจิ โตมันจะมีอนาคตแบบไหนกันนะ เมื่อก่อนไมกี้เคยพูดว่าจะสร้างยุคสมัยของนักเลงสินะ เจ้านั่นพูดถูกโตมันนะยิ่งใหญ่ขึ้นแล้ว ยาค้ากาม คาสิโนเถื่อน ปล่อยกู้เก็บดอก ทำเรื่องผิดกฎหมายทุกอย่างจนยิ่งใหญ่ขึ้นแล้ว แต่ว่านะ แต่นี่คือยุคสมัยที่ไมกี้อยากให้เกิดขึ้นอย่างนั้นเหรอ หืม นี่คือโตมันที่บาจิอยากปกป้องหรือ ฉันอยากจะสร้างยุคสมัยใหม่ของนักเลงนะ ฮะ แต่ละคนยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อทุกคน ฉันอยากจะตั้งแก๊งแบบนั้น พวกมันในสมัยนู้นไม่ได้ต้องการให้โตมันเป็นแบบนี้ จริงไหมทาเคมิจิ จริงด้วย ไม่ใช่ โตมันที่ฉันเคยชอบ ไม่ใช่แบบนี้ ตั้งแต่ต้องเจิดจ้าตลอดเวลา เอาโตมันของพวกเรากลับคืนมากันเถอะ พังคาสึโตระคุง ความจำฉันไม่ค่อยดีเลย อาจถามอะไรแปลกๆหน่อยนะ ทำไมโตมันถึงกลายเป็นแบบนี้หรือ ไมกี้